เอาเป็นแอลมอนด์กับลูก โอริโอก็ได้ครับแม่ค้ากำลังแบบตั้งใจนะทำไอติมผักให้เรานะครับ หอมอู้ตลาดนี้มีร้านนวดด้วยนะทุกคน คือสายพันธุ์อะไรผมไม่รู้นะน่ารักตอนนี้ผมก็ ไปเล่นชิงช้าสวรรค์แล้วก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะว่า จะ เจออะไรอีกกระทะ หมูกระทะบะหมี่ครับนี่หมูกระทะ พูดไปก็ชักหิวแล้วนะ อยากกินอะอยากหาอะไรกินแล้ว มีอะไรบ้างเอ่ย นี่นะครับ ของกินเยอะจริงๆอ่ะลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลานะครับ
น้ำลำไยนะฮะ
โอ้เดี๋ยวเรามันมีโซนตรงนี้นะครับทุกคน
พวง
อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะรถที่มาก็ เข้ามาจากข้างหน้าทางเข้านะแล้วตรงมาก็เลี้ยวขวาได้เลย ก็จะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
นะฮะด้านซ้ายมือนะฮะด้านปลายนะฮะก็จะมีปลาแกะนะฮะข้าวปลาแกะก็ยังอยู่นะครับ
ให้สำหรับทุกคน อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อพระครับ
ต
เป็นพิระแล้วก็ของเก่า
ดกับร้านหมูกระทะเลยนะครับร้านปลาแกะหรือจะเป็นซาลาเปานะฮะลูกฝันดีนะฮะ
ของเก่านะทุกคน เดี๋ยวผมพาไปนะ ทุกคน
หมึกสด
เดี๋ยวเราหนีลำโพงก่อน
แล้วก็ยังอยู่นะครับ ไส้กรอกย่างสูตรเยาวราชก็ยังอยู่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบขนม ครับ ขนมหวาน
น้ำลำไยนะฮะทุกท่านมาถามบ่อยเลยนะ
ไอศครีม น้ำมะพร้าว
ร้านน้ำลำไยอยู่ในอาคารนะครับติดกับร้านหมูกระทะเลยนะฮะ
น้ำมะพร้าว ต่างๆอันนี้อะไรอะ
ร้านหมูพวง
หมึกทอดเฟรนช์ฟราย
บอกให้สะดวกนะครับ เดินตรงเข้าไปด้านในนะฮะซอยด้านในตรงริมด้านในของอาคารก็
โอ้น่ากินมาก คือมาเดินนี่ยังไงก็ไม่รอดนะคือต้องซื้อ
ใหญ่
ต้องซื้อกิน ขนมเบื้อง ขนมเบื้องมีนะครับ อันนี้อะไรครับทุกคน ปูดองซีอิ๊วเกาหลีสวัสดีครับโอ้โหแม่ค้าน่ารักมาก <laughs> อ๋อชื่อร้านทะเลดอง อ๋อทุกคน เดี๋ยวผมเดินดูก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปลาแซลมอนนะ ปลาแซลมอนนะครับ ขนมหวาน ทุกคนปวดหัวไหมเนี่ยแบบผมแบบหันซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที ผมหันแบบซ้ายทีขวาที เฮ้ยผมว่าผมกินไอติมดีกว่า นี่ ผมอยากกินอันเนี้ย สวัสดีครับ ผมอยากกินไออันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ไอติมค่ะ
มันมีรสอะไรบ้างครับแม่ค้า
ไอติมมีวานิลาโยเกิร์ตชาเขียวช็อกโกแลตมอคค่าค่ะ
เอาช็อกโกแลตก็ได้ครับ แล้วมัน
ใส่ท็อปปิ้งได้สองอย่างนะคะ
ยังไงนะครับ
ใส่ท็อปปิ้งได้สองอย่าง จะมีเป็นขนมแล้วก็ผลไม้ค่ะ
ขนมกับผลไม้ เอาเป็น อันนี้อะไรครับแอลมอนด์เหรอครับ เอาเป็นแอลมอนด์กับลูก โอริโอก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราลองชิมนะครับร้านนี้ครับทุกคน เดี๋ยวลองดูนะลองดูนะ ลองดูทำนะครับ นี่ไอติมเป็นช็อกโกแลตครับ ทำไมผมเห็นในจอมันกระพริบ นี่ทุกคน น่ากินมาก แม่ค้าแข็งแรงมากครับ เรารอแม่ค้าก่อนนะครับแม่ค้ากำลังแบบตั้งใจนะทำ เขาเรียกอะไรนะครับทุกคนไอติมผักให้เรานะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า คนในตลาดเริ่มแบบค่อยๆแบบเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวผมดูตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ทุ่ม 40แล้วนะทุกคน นี่นะเดี๋ยว เรารอแม่ค้าดูไอติมนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้อะไรฮะ อ๋อใส่แก้ว
ลูกค้าเพิ่มวิปครีมไหมคะ
ไม่ครับผมไม่ทานวิปครีม
หน้าช็อตอะไรดีคะ
ได้ทุกอันเลยครับช็อกโกแลตก็ได้ครับ น่ากินครับ ขอเอาไปลง YouTube ได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เอาไปลง YouTube ได้ใช่ไหมครับ โอเค คนครับก็ร้านนี้ก็จะแบบ พวกท็อปปิ้งต่างๆนะฮะ นี่ทำแล้ว อ๋อเป็นอย่างนี้ม้วนๆ ม้วนทุกคนม้วนๆ โอเค ผมได้แล้ว นี่ครับ เท่าไหร่ ได้แล้ว น่ากินมาก ยังไม่เสร็จครับ มีราดช็อกโกแลตต่อ
ได้แล้วค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับแม่ค้า
69 บาท
69 บาท โอเค ได้มาแล้วครับไอติมผม เดี๋ยวรอตังทอนแป๊บหนึ่ง นะครับ ขอบคุณนะครับ ขายดีๆนะครับ
ได้
<chuckles>
ช่องไหน
อะไรนะครับ ชื่อ CaCoo Memory ครับ เพิ่งทำช่องครับ ครับ อันนี้เอ็นไอติมของผมทุกคน หอม หอมช็อกโกแลตอ่ะ หอมช็อกโกแลต เดี๋ยวผมว่าเราต้องหาที่นั่งกินนะ ไอติม แล้วผมจะกินยังไงอ่ะ ทุกคนดูดิ อีกมือหนึ่งผมก็ต้องจับกล้องนะ โหแต่ว่าอันนี้อะไรอ่ะ เจออะไรอีกแล้ววะทุกคน เยลลี่ผลไม้ ผมว่าเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกินกันก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ อ๋อ โซนนี้ โอ้ มีโซนเดินออกมานะครับ ก็จะมีโซนแบบสัตว์นะ มีโซนแบบ pet shop แบบขายสัตว์ขายอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมชิมก่อน เดี๋ยวผมชิมก่อนทุกคน อันนี้ครับ แอลมอนด์นะ ของผมเอาแบบเอาแอลมอนด์กับ โอริโอมานะทุกคน นี่ครับ อื้อหือ อื้อหือ โคตรดี โคตรดี ดีใจจังเลยที่ได้กินไอติมตอนนี้นะครับ เพราะว่าเดินมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มร้อนแล้วนะ โอเค อร่อยอ่ะ นี่นะ โอริโอ คนดูโอริโอ ชิ้นคำใหญ่ๆนะ อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูทางนู้นต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปหาที่นั่งกินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าเดินกินไปมัน <laughs> แยกประสาทไม่ถูก โอเค ไม่รู้พูดอะไรแล้วครับแป๊บนะครับ
ชาไข่มุกยังอยู่นะครับ
โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะ
โคตรร้ายำยังอยู่นะฮะใครที่ชอบยำทะเลนะฮะโคตรร้ายำ
ผมจะพาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อีกฝั่งหนึ่งนะ ของเมื่อกี้นะครับทุกคนก็
โคตรร้า
มีอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ลองดูกันนะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ขนมครกไส้ทะลัก นะครับโอ้อันนี้เป็นอะไรครับ เนื้อทอดนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นแบบทะเลย่างหม่าล่านะครับ ทะเลโอ้เนยขนมปังเนยสดนะครับ แล้วก็มีทอดมัน ปิ้งบ้านผมเรียกว่าจับหลักหรือเปล่า ไม่เหมือนจับหลักนะทุกคนอันนี้แปลก ไม่เคยกินนะ โอเค นี่สำหรับใครเปรี้ยวปากเดินมานี่ครับ น้ำปลาหวาน โอ้ ดูมะม่วงทุกคน น่ากินปะ อันนี้ของปลอมนะอันนี้ของจริง ทุกคนดู เขาก็จะมีแบบให้ชิมแบบ เยอะมากโอ้ ร้านนี้เป็นร้านดังแน่นอนครับ สวัสดีครับ พ่อค้าหล่อพ่อค้าหล่อสวัสดีครับ มีทุกอย่างเลยนะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบถาดไข่นะ เป็นร้านเป็นถาดไข่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรา ลอง เดินไปดูดีกว่าครับว่า ฝั่งข้างหน้านี้ผมเห็นเหมือนกับว่ามันมีแบบ เขาเรียกอะไรอะทุกคน เกี่ยวกับพวกสัตว์นะเดี๋ยวเราไปดูนะ ว่ามันมีสัตว์อะไรบ้างแต่วันนี้อ๋อไม่ได้เปิดทุกร้านนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะ โอเค เดี๋ยวผมแพนกล้องกลับไปให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะมีโซนน่ารักน่ารักอีกตรงนี้อีกหนึ่งโซนนะครับซึ่งเป็นโซนแบบสัตว์เลี้ยงนะ ดูครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเพทช็อปอะทุกคนมีแบบ น้องหมาน้องแมว โอ้อันนี้ฮะ อันนี้มีแมวนะโอ้แมวน่ารักมาก ในนี้มีไหม ในนี้ไม่มี อันนี้นอนอยู่นี่นะ อันนี้น้องกำลังแบบ สบายเลยนะ ดู นี่ น่ารักนะทุกคน มันคือสายพันธุ์อะไรผมไม่รู้นะ แต่แบบน้องน่ารักมากๆเลยอ่ะโหเห็นแล้วแบบอยากเลี้ยงเลยอ่ะ อยากซื้อกลับบ้านนะอยากเอากลับบ้านไปตัวหนึ่งอ่ะ แต่ไม่ได้นะ <laughs> ผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนแบบปลาทอง ปลาทองเฮ้ยนี่มันตลาดนัดอะไรเนี่ยมันมีทุกอย่างจริงๆทุกคน แม้แต่กระทั่งปลาเล็กปลาน้อยๆ มีหมดเลยนะดูดิ ปลาน้อยๆก็มีอ่ะดูดิ โอ้มันน่ารักอ่ะ คือมายังไงก็ไม่เบื่อดูดิ มีโซนแบบขายตู้ปลา โอ้มีช้อนปลาด้วยนะทุกคน มีช้อนปลาด้วยนะครับตักปลา เนี่ยครับอ๋อเป็นโซนแบบสัตว์เลี้ยง หันมาทางนี้นะครับคนข้างหลังนะครับมีนกแก้วด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบมีนกอ่ะคนดูนกนี่ดิ นกเนี่ย ดูดิ น่ารัก นกน่ารัก แล้วจะมีแบบของแบบของใช้ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเหรอ เป็นพวกขนม ข้าวที่หลับที่นอนของน้องๆอ่ะที่เราจะซื้อไปเลี้ยงครับ น่ารักมาก เนี่ยฮะ โอ้แล้วมาโอ้ยทุกคนโซนนี้ โซนนี้ครับทุกคนร้านนี้มีอะไรด้วยทุกคนดู นี่ตัวอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรฮะเนี่ย น่ารักอ่ะ ผมไม่รู้นะว่ามันตัวอะไรแต่แบบมันน่ารักมากเลยครับทุกคน ดูดิ มันกำลังกินอะไรอ่ะ กินไม้ไผ่เหรอโอ้มันกินไม้ไผ่เป็นอาหารเหรอครับ อ๋อไม่ใช่มันมีอาหาร มันน่าจะแบบน้องน่าจะคันฟันอยู่นะแล้วก็แบบ กำลังแบบเหลาอะเหลาเขาเรียกอะไรนะ แปรงฟันแบบวิธีธรรมชาติอะเนอะ โหข้างล่างนี้มีทูโทนด้วย สองสี โอ้น่ารัก น่ารักจังเลย อุ้ยมีเม่นด้วยครับทุกคน นี่เป็นเม่นนะ เม่นแคะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะแมวสฟิงค์เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่แมวสฟิงค์มันเป็นแบบ ตัวอะไรหมูเหรอ ฮิปโปเละฮิปโปแคะเหรอ ไม่รู้ครับคืออะไรครับทุกคนถ้ารู้บอกผมทีนะ โอ้ นี่ครับกิ้งก่า อันนี้ก็เป็นหนู หนูนอนแบบสบายมากเลยดูดิทุกคน นอนแบบสบายมากเลยนะ ตัวอะไรเล็กๆเต็มไปหมดแล้วทุกคน อันนี้ กระต่าย น่ารัก ไปด้วยกันไหมกลับบ้านด้วยกันไหม โอ้น่ารักนะครับเนี่ย โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบ อะไรอ่ะ อันนี้คือตัวอะไรครับ กระรอกเหรอกระรอกกระแตผมไม่รู้ผมก็พูดไปเรื่อย อันนี้เหรอครับอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรอะครับพี่ Sugar Glider โอ้ น่ารักน่ารักมาก คนดู ตัวนี้คึกมากเลยอะ ไปต่อโซนข้างหน้าดีกว่านะฮะ มีต้นไม้ด้วยอะทุกคนดูดิ ครบอะ ครบจริงๆนะตลาดนี้คือแบบ แล้วก็มีแบบพวก สร้อยแหวนนะครับ ข้อมือแล้วก็มีโซนนี้ฮะของเด็กเล่น ของเด็กเล่นก็มีนะครับแล้วก็อู้ อะไรอะ อีกแล้วครับทุกคน วัยเด็กของผมที่อยู่ บนเพดานที่จะต้องนอนนะครับมันคืออะไรฮะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะเรืองแสงอะ มันคือเรืองแสงอะทุกคน มีทุกอย่างจริงๆนะที่นี่ สติกเกอร์ อันนี้จะเป็นโซนเนี่ยขายอันนี้เราก็เดินเข้ามาแบบมีรองเท้ามือสองด้วยนะครับ รองเท้ามือสองนี่ก็มีครับทุกคนรองเท้ามือสอง กางเกงที่ชูความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับกางเกงช้างช้าง ใช่ปะมันคือกางเกงช้างช้างผมจำได้ และผมชอบเห็นนะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาชอบซื้อใส่กันนะน่ารักมากนะกางเกงช้างเนี่ยผมจำได้ ผมเคยเห็นอยู่ โอเคเดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นแบบพวก accessory นะฮะ รองเท้า เข็มขัด อะไรพวกนี้ครับทุกคนมันแบบ มันเยอะจริงๆนะ คือมันเป็นตลาดที่แบบ ตัวจบเลยเหรอ คือถ้าคุณไม่รู้จะไปตลาดที่ไหนผมแนะนำให้มาที่นี่คือแบบมันมีแบบทุกอย่างจริงๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ามือสองนะครับ แล้วมีทุกสไตล์เลยนะ รองเท้ามีทุกสไตล์เลย เสื้อผ้าขนมกิน แต่ที่ผมแบบ ตกใจมากๆเลยก็คือแบบมันมีสัตว์เลี้ยงขายด้วยแล้วก็มันมีแบบเหมือนมีตลาดแบบขายสัตว์ด้วยอะครับทุกคน น่ารักนะเมื่อกี้นี้ใช่ไหม Sugar Glider นะ โอเคอ๋อโซนนี้ก็จะเป็นแบบ นี่แล้วดูดิทุกคน เป็นแบบรองเท้าแล้วอะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูข้างในหน่อยค่ะไหนดูซิ ตรงนี้เป็นอะไรอะ ตรงนี้เป็นอะไรครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นแบบสาวๆ มาเสริมสวย มานั่งทำเล็บ มานั่งทำเล็บกันทุกคน โหน่ารัก เสื้อผ้าน่ารักมาก มีหมดเลยอะ ทาสีเจลนะครับ ทาสีเจลดูดิ นี่นะครับก็มีร้านแบบทำเล็บเนาะ นี่ กางเกงกระเป๋า มีครบ มีครบจริงๆทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้นะครับ โอเค หมวกก็มีเห็นไหมทุกคนหมวก มีครบจริงๆนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมพาออกไปดู ข้างหน้าอีกนิดหนึ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันครับทุกคน โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกโซนเลียบแบบหน้าทางเข้านะทุกคนดู ก็จะมีแบบร้าน อะไรแบบเยอะแยะเลยอะหน้าทางเข้าอะ นี่ครับมีร้านแบบพวกสมูทตี้วินเทจ ร้านแบบยำยำ ร้านยำยำทุกคน เขาเรียกอะไรร้านยำเหรอ ยำยำยำนั่นแหละเหมือนกัน ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมาให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะว่าตอนนี้เหมือนแบบคนเริ่มแบบมาเยอะแล้วนะทุกคน นี่ครับดูบรรยากาศครับ ใหญ่มากนะ
อยู่ใน
เป็นตลาดที่แบบ
เต็นท์สีขาวทั้งหมดนะครับซึ่งก็
ใหญ่มาก
ร้านค้ายังอยู่เช่นเดิมนะครับสำหรับร้านสตรีทฟู้ดที่อยู่ริมถนนนะฮะ
ๆมีทุกอย่าง
เข้าไปอยู่ในเต็นท์สีขาวนะฮะตอนนี้เต็นท์สีขาวมีอยู่ 2 ซอยด้วยกันนะครับซอยด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านดูคาติมและร้าน
ลองเดินดูครับทุกคน
ชาไข่มุกนะฮะอยู่ปากซอยนะครับ
ฉันเอ่ยช่วยบอก
อีกฝั่งหนึ่งด้านขวามือก็จะเป็นร้านห่อหมกซิ่งแล้วก็ส้มตำ
เหมือนกับว่าตอนนี้คนแบบเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะ
ส้มตำต้มแซ่บนะฮะก็อยู่
อันนี้เป็นร้านอะไรอะของเก่า
ฝั่งหนึ่งของเต็นท์สีขาวนะฮะ สตรีทฟู้ดอยู่เช่นเดิมนะฮะร้านค้ายังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ
โอ
ด้าน้ในเต็นท์สีขาวนะฮะมีอยู่ 2ซอยนะฮะตอนนี้แบ่งเป็น2 ซอยนะครับ
เดี๋ยวดูโซนนี้นะครับทุกคน นี่ โซนเนี้ย
สตรีทฟู้ดย้ายเข้าไปอยู่ด้านในเช่นเดิมให้บริการเช่นเดิมนะครับ
ตรงเนี้ ยทั้งหมดเลยอะตั้งแต่ตรงนี้นี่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 ถึงตรงเนี้ย
มีอยู่2 ซอยนะครับด้านหน้าซอยสังเกตง่ายๆก็มีฝั่งซ้ายมือเป็นร้านดูคาติ
ก็จะเป็นโซนแบบเสื้อผ้านะ เนี่ยทุกคน ฝั่งเนี้ย
ด้านขวามือก็จะเป็นร้านห่อหมกซิ่งนะครับ
จะเป็นโซนแบบเสื้อผ้านะ
เดินตรงเข้าไปด้านในสุดก็จะเป็นร้านค้าสตรีทฟู้ดนะที่อยู่
เสื้อผ้า ของใช้ต่างๆนะครับ ตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ
ด้านริมถนน
ยันผู้เฒ่า <laughs> มีหมดเลย เดี๋ยวเราจะ เดินไปดูเรื่อยๆนะครับทุกคนว่า ข้างในมันจะมีอะไรที่แบบแปลกใหม่น่าสนใจอีกไหมอ่ะแต่ผมว่าผมเดินครบแล้วนะ ก็มีร้านเนี้ยที่มันเป็นแบบหมูกระทะ เนี่ย น่ากินป่ะทุกคนหมูกระทะ หมูกระทะน่ากิน น่ากินมาก หิวอ่ะ แต่ก็ไม่ได้หิวขนาดนั้นน่ะเพิ่งกินข้าวมาทุกคน เมื่อกี้กินไอติมไปหมดถ้วยเลยนะ อร่อยมากคือแบบผมอิ่มแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตรงนู้นต่อนะครับ อันนี้เราก็เดินเข้ามาเหมือนกับว่า นี่ครับทุกคนมันก็จะเป็นร้านเหมือนว่าอันนี้อะไรอ่ะเล้งเลียบด่วน เล้งเลียบด่วนโหเขาจัดร้านสวยมี Transformer นะ มีตัวเล็ก เมื่อกี้เราถ่ายเป็นตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็กใช่ไหมทุกคนอันนี้ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ โอ้สวยจริงๆแล้วก็วันนี้ ผมมานี่นะครับทุกคนมันจะเป็นวันอังคารนะซึ่งวันอังคารนะมันจะเป็นวันที่แบบผู้คนไม่พลุกพล่านบรรยากาศแบบเย็นสบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านนวดนะ โอ้ตลาดนี้มีร้านนวดด้วยนะทุกคน มีร้านนวดสวัสดีครับสวัสดีครับ มีร้านนวดด้วยนะทุกคนดูดิ แล้วก็แบบ ข้างหน้าจะเป็นร้านเกี่ยวกับอันนี้เป็นโฟกซองนะ นี่ มีโฟกซองด้วยทุกคน มีโฟกซองด้วยทุกคน ร้องเพลงเพราะมาก นี่ครับสวัสดีครับ น้องร้องเพลงเพราะมาก อันนี้มี gift box ด้วยนะ
คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้
ขอบคุณครับ
เพราะฉันดูเธอไม่ออก
ร้องเพราะมาก ทุกคน
ใจ
ไปนะครับ
บางที
โชคดีนะครับ โชคดีนะครับ <laughs> น้องน่ารักมากเลยอะครับ เด็กแบบ มาใช้ความสามารถนะครับ แล้วแบบ มาแบบเขาเรียกอะไรอะ รู้จักแบบเขาเรียกอะไรน้องแบบเก่งอะ เออผมยังทำไม่ได้เลยนะ ตอนอายุน้องเท่าน้องอะ คือน้องเขาเก่งมากนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านอะไรเดี๋ยวผมหันกล้องปุ๊บนี่ มันเป็นร้านแบบบาร์บีคิวนะ ร้านบาร์บีคิว ร้านบาร์บีคิวคนเยอะจริง ๆ นะ อ๋อ มันเป็นอารมณ์แบบซีฟู้ดทุกคน มันเป็นร้านแบบซีฟู้ดเนี่ย มันเป็นร้านแบบซีฟู้ดนะ เออ ร้านซีฟู้ด ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับ ถ้า ชอบนะครับ กด Subscribe กดไลค์และฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับ สถานที่ใหม่ ๆนะครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ทุกๆคนครับ ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ครับ